สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ เสาร์ที่ 6 มิถุนายน 2563 ครับ 7:09 น.ครับอยากอ่านหนังสือพิมพ์ข่าวสดก็ไปสอนหนังสือนะครับ โอ้โหข่าวสดนี่ สุดยอดมากๆนะครับแฟนรายการครับโอ้โหนี่ขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะครับโอ้โหขึ้นหน้าหนึ่งเลย ข่าวเคสของคุณวันเฉลิมนะครับซึ่ง นัก เคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็ลี้ภัยอยู่ที่กัมพูชานะครับก็ ถูกอุ้มไปนะครับแล้วก็ตอนนี้แฮชแท็กของคุณวันเฉลิมเนี่ยก็เรียกว่า save วันเฉลิมเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งนะครับแฟนรายการครับ 1,260,000 ข้อความนะครับ 7:10 น.ตอนนี้ครับแต่มาดูในส่วนของ ข่าวสดนะครับขอบคุณข่าวสดครับด้านบนไล่ลงมาข้างล่างเลยนะครับ ร้อง UN ช่วยวันเฉลิมถูกอุ้มหายผู้ลี้ภัยทางการเมืองโดนลักพาโดนลักตัวในกัมพูชาร้อง UN ช่วยเหลือด่วนต้าวันเฉลิมนักกิจกรรมผู้ลี้ภัยทางการเมืองถูกกลุ่มชายฉกรรจ์นี่ครับอุ้มหายนะครับ รถลึกลับภาพ บุกอุ้มนายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์ผู้ลี้ภัยการเมืองชาวไทยจากที่พัก ในพนมเปญกัมพูชาองค์กรสิทธิมนุษยชนเรื่อง UN พร้อมเรียกร้องรัฐบาลกัมพูชาสอบสวน เหตุที่เกิดขึ้นครับนี่ฮะ ผมก็เพิ่งรู้จักเขาเมื่อวานเองนะครับ ก็ได้มีโอกาสทำคลิป2คลิปนะครับ save ใน YouTube #save วันเฉลิมกับ #RIP วันเฉลิมนะครับเมื่อวานนี้เพื่อบันทึกไว้เป็น ประวัติศาสตร์การเมืองบนโลกโซเชียลหน่อยครับ มึนชดเชยสงกรานต์ผ่อนส่งหยุดสัปดาห์ละวันเยียวยาพระเณร60 บาทต่อวัน เปิดเข้าชมแล้วพรุ่งนี้นะครับวัดพระแก้ว นะครับ เปิดรับชมแล้วนี้วัดพระแก้ววิษณุ แนะเอง วิษณุแนะเอง แบบผ่อนส่ง ชดเชยสงกรานต์ แยกหยุดสัปดาห์ละวันก็สามารถทำได้นะครับ จี้ยุบสภาเตือน3ป.โพฉะแรงไพบูลย์กดดันอุตมะณประชุมใหญ่ พลังประชารัฐศิระจวกสนธิรัตน์ ศิระจวกสนธิรัตน์เลิกเผาบ้านตัวเองลบแล้ว ภาพคนลอยคอผู้มีใบหน้าคล้ายรัฐบาลจิตรกรรมฝาผนังผจญมาร วัดหนองเต่าหนองฉางนะครับมีการวัดกำลังมีประเด็นภาพสีตางส้มหยุดล่าสุด ภาพถูกลบไปแล้ว แล้วก็พขลตู่นะครับ เป็น ภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาชมห้อง ควบคุมรถระหว่างเป็นประธาน ทดสอบความพร้อมบริการ รถไฟฟ้าสายสีเขียวครับ เริ่มจากอีกเพิ่มอีก4สถานีนะครับจากม.เกษตรวัดศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ จับคาหนังจับพระคาวัดปล้นตืบยาย ติดยา ต้องหาปล้นหาเงินก่อคดี50ครั้งทั่วประเทศนะครับโอ้โห ก็ไปบวชหนีไปบวชกันนะครับ วิถีใหม่เจ้าที่คัดกรอง ชาวไทยและต่างประเทศเดินทางมาเที่ยวเกาะล้านวิถีใหม่นะครับ ซึ่งเปิดให้เที่ยวแบบไปกลับเท่านั้นนะ วัดรีบลบทิ้งกิจกรรม ตู่ป้อมนะครับโบสถ์เดียวกับสิ ตางสั่งพศ อะไรพุทธศาสนานะตรวจ รูปทุกวัด แห่ดูภาพคนลอยคอหน้าขายตู่ป้อมในอุโบสถวัดเต่านะครับ เปิดเต็มรูปแบบนะครับเปิดเต็มรูปแบบ ชายหาดชลบุรีบางแสนชลบุรีครับไปดูหน้าในครับครม.ใหม่ใครจะรับศึกมหาวิกฤต เศรษฐกิจกรณีหมู่อาร์มตำรวจปิดคดีตำรวจเก๊อ้างเป็นกองปราบนะครับรีดเงินสมภาร อันนี้การ์ตูนนะครับลมร้อนลมหน้าแล้ง เศรษฐกิจนะครับแทะนิพนธ์บุญญามณีนะครับแก้ไขปัญหา แก้คลองเน่าที่สงขลานะครับ อันนี้ลำไยวิกฤตนางสาว ยานทิชาบัวเผื่อนสส จันทบุรีก้าวไกลลงรับฟังพื้นที่ปัญหา เกษตรกรจันทบุรีนะครับ ก้าวไกลซัดบิ๊กตู่เลิกทวงบุญคุณนะครับเลิกทวงบุญคุณ ในระหว่างพลก.โอนงบประมาณ 88,000 ล้านนะครับ สมคิดย้อนรอยสามมิตร ภูมิใจไทยยังไม่ปรับทัพนะครับ อันนี้อะไรปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้าเพราะทำงานการเมืองปีเศษเจอคดีเพียบหมิ่นประมาทคดีผิดพรบคอม คดีอาญามาตรา 16 แต่ไม่หนักใจพร้อมเดินหน้าต่อเล็งเปิดแคมเปญมีสวให้ทำไมสอรับการเคลื่อนไหว กลุ่มนิสิตนักศึกษาม็อบฟอร์มโฮมเรียกโละให้สวชุดใหม่นี่นะครับ โอเค ไปดูต่อนะครับประยุทธ์เทพสสมาน ใบตองแห้งนะครับ นี่สแกนขึ้นมาสักนิดนะครับผมก็ดูพร้อมๆกับ แฟนรายการนี้แหละครับ อันนี้พูดถึง ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กล้าเปลี่ยนผู้คุมบังเหียนเศรษฐกิจชุดปัจจุบันสัญญาณปากท้องชาวบ้านจะดีขึ้น กว่า 6 ปี แล้วที่ยังไม่กระเตื้องจะเข้าสู่ข้าวยากหมากแพงนี่อะไร แค่เรื่องแรงงานต่างด้าวกับห้ามนั่งรถกระบะรถปิกอัพผ่านคณะรัฐมนตรีออกมาได้อธิบายถึงความไร้เดียงสาของฝ่ายเศรษฐกิจ ใครจะเป็นหัวหน้าทีมฝ่ายเศรษฐกิจใหม่ยังทายยาก วันนี้อยู่ที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณแต่ที่แน่ๆโดน นั้นโดนเกลี้ยงของเก่า นะครับ ฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยแตก กระจายตามยุทธวิธี แยกกันเราใหญ่รวมกันเราตายนะครับ ตัวอย่างคาตาอนาคตใหม่กลายเป็นอนาคตไม่ น่าเสียดาย น่าเสียดายแถมแม่ทัพใหญ่อย่างธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกับขุนพล ซ้ายขวาปิยบุตรแสงกนกกุลพนิกาวันนี้จำต้องลาลงนะครับ อันนี้ก็เรื่องของการเมืองอ่ะ แล้วก็ อันนี้ก็มันดีนะข่าวนี้คุณอาร์มกับผบ.ทบ.ถ้าท่านอยากถอดยศคืน ผมคืนท่านได้แต่ท่านคืนความยุติธรรมให้ผมได้ไหมไม่เชื่อต้องเชื่อสิบเอกณรงค์ชัยอินทรกวีแห่งกรมสรรพาวุธทหารบกย้อนพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผบ.ทบ.วันนี้คนรู้จักกันทั้งประเทศ นี่ครับ โอเคนะครับแฟนรายการเรามาดู หน้า 5หน้า 5 ใบโพชี้เศรษฐกิจยับเยินในรอบ 90 ปีนะครับ ในรอบ 90 ปี ประเมินไทยติดลบ 7.3 กัดฟันอีก 2 ปีจะฟื้นตัว เตือนระวังลงทุน ในตลาดหุ้นไทยนะฮะ ตลาดหุ้นไทย ไปต่อ อันนี้ ปฏิบัติการข่าวทำไมต้องเป็นเพื่อไทยเส้นทางข่าวลือสิ้นศาสตราจารย์นายแพทย์ อมรนนทสุด เป็นชาวกรุงเทพนะครับ นี่คนตั้งอสมนะครับแฟนรายการ เป็นชาวกรุงเทพ นี่เป็นลูกชายของพระแสงสิทธิการนะครับอดีต นักโทษการเมืองที่เสียชีวิตบนเกาะเต่านะครับ แสดงว่าตอนคุณพ่อท่านเสียเนี่ย คุณพ่อท่านไปอยู่ฝั่งกบฏบวรเดชนะครับซึ่งท่านไม่ค่อยอยากพูดถึง เรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ จบจากฮาร์วาร์ดด้วยนะครับแล้วรับราชการกรมอนามัย เป็นอนามัยจังหวัดแพร่และอนามัยจังหวัดเชียงใหม่ ปี 251 ก่ออสมที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ครับขึ้นเป็นอธิบดีกรมอนามัยปี 23 ก่อนเป็นปลัดสาธารณสุขปี 26 ครับ สนับสนุนการสร้างโรงพยาบาลชุมชนทุกอำเภอ ปี 2530 เราจากราชการกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านด้วยนะครับ สร้างคุณูปการ ให้กับประเทศไทยมากมาย ด้านสาธารณสุข อันนี้หาดเจ้าสำราญครับเที่ยวตกปลากระตุ้นเศรษฐกิจ ทวิตเตอร์ หักทรัมป์คลิปฟอย ฮ่องกงปะทะดุลำลึกเทียนอันเหมินนะครับ อันนี้วันเฉลิมนะครับ ข่าวสดให้พื้นที่เยอะมากเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ แล้วเมื่อวานนี้ก็มีการ กิจกรรมรำลึกเลยนะครับเซฟวันเฉลิม อ่านรายชื่อผู้สูญหายสลับปราศัยนะครับ ก่อนสลายการชุมนุม นี่ฮะเรื่องความเป็นธรรมสหภาพนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมทวงความเป็นธรรมให้นายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์ผู้ลี้ภัยทางการเมืองที่ถูกลักพาตัวในประเทศกัมพูชา บริเวณสกายวอล์กหน้าหอศิลป์กรุงเทพปทุมวันครับ อันนี้ก็วอลเลย์บอลก็เริ่มซ้อมแล้วครับกมลวัน เรือใบครับ กมลวันจันยิ้มนักกีฬาเรือใบหญิงทีมชาติเข้าฟิตเนสรักษา ความฟิตของร่างกายนะครับ เข้าแคมป์นักเตะเชียงใหม่ยูไนเต็ดใน ฟุตบอลไทยลีก 2 ครับซ้อมที่โรงเรียนกีฬาเชียงใหม่ครับ เริ่มปลดล็อกวันรอคอยสำหรับคอกีฬา นวพันธ์วงเจริญนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมแข่งขัน เมื่อรัฐบาลมีอนุญาตให้แข่งกีฬาอีกครั้งครับ หน้า9หน้า9ห้างยาทำศึกได้โดนเสือใต้นะครับ อันนี้ใครล็อกประชาชนในเมืองฝรั่งเศสนะครับต่างใช้บริการฟิตเนสในท้องถิ่นนะครับ อันนี้ save หมู่อาร์มด้วยอ่ะนอกจาก save วันเฉลิมและ save หมู่อาร์ม คุณป้าเขาให้กำลังใจหมู่อาร์มสิบเอกณรงค์ชัยอินทรกวีฐานกรม สัมพุทธฐานบกที่ออกมาเปิดเผยปัญหาทุจริตเบี้ยเลี้ยงกับถูกลงโทษทางวินัย ทหารในงานเสวนาเส้นทางปฏิรูปกองทัพที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาคมเมื่อวานนี้ครับ หมู่อาร์มออกแถลงการอัดทบ มาเมื่อวานอ่านทวิตเตอร์เขาบอกว่านี่ฮะนี่ทหารตัวจริงต้องแบบนี้ <laughs> โอเคครับโพชะแรงบิ๊กตู นี่หน้า10นะครับแฟนรายการโพชะแรงนะครับ โพชะแรง บิ๊กตู่ บิ๊กป้อมยังก้างนักหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐบิ๊กตู่เปิดรถไฟฟ้าสีเขียวอีก4สถานีนะครับ ชาวบ้านตะโกนรักลุงตู่วอนชาวนาอย่าลงถนน รัฐมนตรียันไร้สัญญาณปรับครม.บิ๊กป้อมยังลีลานั่งหัวหน้าพลังประชารัฐอุตมะชี้ปรับครม.แล้วแต่นายก ไพบูลย์เล็งใช้กฎหมายบีบประชุม ศิระฉะสนธิรัตน์เผาบ้าน 6 สสขอให้หยุดทะเลาะกันนะครับก้าวไกลจับตาเกมเปลี่ยนกรรมการบริหาร กรรมาธิการเร่งถกร่างพรบงบโอนงบจ่อตั้งกรรมาธิการตรวจสอบการใช้เงินกู้ เทพไทยจี้ฟันแร้งเหลือบ โพยีนักการเมืองเห็นใจอุตมะ เตือน3ปคนไม่เอาแนะยุบสภาครับกลุ่มแคร์เตรียมเปิดตัวมิถุนายนนี้ภูมิธรรมเวชยชัยที่ปรึกษา ฝ่ายค้านแกนนำเพื่อไทยเปิดเผยความคืบหน้าของ กลุ่มความห่วงใยประเทศปชป.แจงปมนาฬิกาหรู นะครับนายวรวิทย์สุขบุญ เลขา คณะกรรมการป้องกันปราบปรามทุจริตแห่งชาตินะครับนี่ก็พูดถึง นาฬิกาพลเอกประวิตร อันนี้หน้า 11 นะครับเยียวยากาดยิง พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดามอบเงินช่วยเหลือครอบครัว5ตำรวจบาดเจ็บจากการเสียชีวิตปฏิบัติการคลี่คลายสถานการณ์เหตุกราดยิงในจังหวัดนครราชสีมาครับ ผ่อนส่งไทยป่วย1ดับทั่วโลก 3.9 แสน เปิดบิน3กลุ่ม เว้นภูเก็ต ถกเฟส 4 อาทิตย์หน้าดนตรีผับบาร์ หยุดชดเชย หยุดสงกรานต์ผ่อนส่ง เทวันเยียวยาพระรูปละ60 บาท เพชรบุรีคุมเข้ม เที่ยวชายหาดนะครับเพชรบุรีปลดล็อกแล้วนะครับ หาดเจ้าสำราญหาดชะอำนี่นะครับ บางแสนเข้มคัดกรองนักท่องเที่ยว นายกสมาคมเที่ยวสมุยวอนนะครับ โอ้โหนี่โรงแรมจะขายเป็นร้อยร้อยแห่งนะฮะ รถทัวร์เที่ยวแรก ภูเก็ตเต็มทุกคัน ตลาดนัดเกษตรกรพิษณุโลกคึก เม็กซิโกป่วยทะลุแสนอช.เตรียมเปิด อุทยานแห่งชาติเตรียมเปิดเขาใหญ่นะครับ บิ๊กแปะเชิดชู5ตำรวจ เขตกาดยิงครับ บิ๊กแปะนะครับ หน้า12หน้า12นี้พูดถึงอะไรวันสิ่งแวดล้อมโลกในปีโควิดชาวที่โปเปียเริ่ม ร่วมลดก้าน้ำ ที่เพิ่งปลูกนะครับ ทะเลสาบนำโชในทิเบต ยกย่องว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดนะครับตำรวจศรีลังกาไปกวาดขยะ เกลื่อนหาดนะครับ วัยรุ่นฝรั่งเศสรณรงค์ความหลากหลายทางชีวภาพชาวเวียดนามทำแพไม้ไผ่ ลดมลพิษในน้ำนะครับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเปิดตัว เปลี่ยนพลาสติกเป็นบุญนะครับ อันนี้ตำรวจอินเดียสวมหน้ากากไม้ป้องกันโควิดระหว่างปลูกต้นไม้ที่รัฐ เกละ อันนี้มติชนพูดถึงน่าสนใจนะม.กรุงเทพธนบุรีเปิดรับนักศึกษาคณะทันตะมั่นใจพร้อมทุกด้าน หวังยืนหนึ่งในกลุ่มเอกชนนี่ต้องเปิดอย่างนี้ครับ เนี่ยผมอยากเห็นการเปิดคณะ ทันตะคณะแพทย์เนี่ยเยอะๆนะครับ คณะพยาบาลก็พอมีสมควรเยอะอยู่ละ ข่าวสดนะครับข่าวสดบิ๊กเอ็มเปรี้ยวเข้ามาละครตบจูบปีกหง รงฉุนจตุรงค์มกจกนิกกี้หอมเฟิร์น เชียร์แจ็คดีกว่ายีเจโม่แฟนเก่า ออด้าปีกผมขาวใน5นาทีนะครับ อันนี้มั่นใจเป็นละครปีกหงนะ ชาลี XCX ช่วงทำอัลบั้ม DIY ช่วงกักตัว Marks XQ 10 รัชพฤกษ์จรัญบ้านเดี่ยว Modern Luxury หน้า19 18 ดวงหน้า19 แผงพระเครื่องโคราชกลับคึกคักนะครับหลวงพ่อมหาปิ่นชาลิโต อริยวงศาราม จังหวัดราชบุรีครับเป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะครับ พระบูชาหลวงปู่ปันหลวงปู่บันเพื่อสร้างอุโบสถวัดภูด่านแต้นะครับ อยู่ที่ไหนนอวริชภูมิสกลนครครับ ครบแล้วนะครับสำหรับ ข่าวสดนะครับนี่ฮะ ได้อ่านไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ฮะอ่านหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ขอบคุณหนังสือพิมพ์ข่าวสด และขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ